ตัวไหนครับ
ครับเลยครับขาวผ่องเล็กลูกพ่อพญาเสือครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดร้อย
สิบสองครับ
เป็นไงมาชั่งครั้งแรกเมื่อกี้
ร้อยสิบเอ็ดครับ
อ่า ก็มาขาดเลย
ครับ
สบายสบายเลยคุมมากี่โลน้ำหนักนี้
ครับ ลำดับนี้ก็วางแผนการลดอ่ะครับก็
อ่า ค่อยๆลดมาเรื่อยๆเออ
ไม่ได้อดเลยก็กินวิ่งมาสบายเลยครับ
ก็อาศัยการออกออกกำลังกายเอา
ใช่ครับ
ให้น้ำหนักลดเอาเนาะไม่ได้อดเลย
ใช่ ไม่อดเลยครับ
ก็ถือว่าบีบไม่เยอะ
ใช่ครับ
อ่า เราประมาณกี่โลลดลงมา
ก็ประมาณสามกิโลครับ
ครับ เราซ้อมอยู่ที่
ค่ายมวยลูกพ่อพญาเสือครับ
ที่จังหวัดกาญเนาะ
ใช่ครับ
ว่ามุซ้อมมีใครอยู่บ้าง
ก็มีอ่าบังร้อนมีดังลูกพ่อพญาเสือมีสามล้านครับ
ครับ อ่า เก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ก็ประมาณครึ่งเดือนครับ
ครับผม แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับ
อ่าน้อง
เพชรทอง
ก็ต่อยวันมาด้วยก็
อ่า
พอได้ครับ
เพชรทองเก้านะเคยเจอกันไหม
ครับ ไม่เคย
แต่เคย เคยซ้อม
เคยเห็นใช่ครับ
เคยเห็นอยู่ อ่ะ เป็นไงน้องเขามีอะไรบ้าง
น้องเขาก็ฝีมือดีครับ
อืม วางเกมวางแผนไงดี เจอใหญ่กว่าเราแบบนี้
ก็อยู่ที่ใครไหวมาใครครับ
อ่ะอายุอะไรแล้วครับ
ยี่ยี่สิบเก้าครับ
ครับ คนจังหวัด
เพชรบุรีครับ
ไปปล่อยกี่โลแล้ว
ไปปล่อยประมาณห้าสิบสามห้าสี่ครับ
อ่าพื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยฝีมือครับ
อ่า ซ้ายหรือขวาครับ
อ่าเป็นคนถนัดขวาครับแต่ว่าถนัดมือซ้ายก็เลยต้องยืนซ้ายครับ
อ่า อ๋อ เราสูงร้อย
ร้อยหกสิบสามครับ
แล้วชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
ก็ประมาณสักห้าหกสิบครั้งครับ
ครับฝากเป็นน้องให้เชียร์พรุ่งนี้หน่อย
อ่าฝากเป็นกำลังใจให้ขาวผ่องเล็กลูกพ่อพญาเสือด้วยครับ
ครับ ขอบคุณครับ